สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ แปดสิ่งของที่ต้องมีเพื่อเรียกทรัพย์เข้าบ้าน ท่านผู้ฟังคะ การปรับฮวงจุ้ยในบ้านเพื่อเสริมสิริมงคล เสริมความร่ำรวย ดึงดูดโชคลาภวาสนานั้น หลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องที่ยาก แต่วันนี้ลองมาปรับเปลี่ยนความคิด เพราะวันนี้เราขอแนะนำวิธีการปรับฮวงจุ้ยแบบง่ายๆ ที่เราสามารถทำได้อย่างแน่นอนค่ะ ฮวงจุ้ยบ้านเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย เป็นสิ่งที่สามารถแก้ไขให้ถูกต้องถูกทางได้ง่ายๆค่ะ ด้วยตัวคุณเอง วันนี้ขอแนะนำสิ่งของที่ต้องมีในบ้านเพื่อปรับฮวงจุ้ย ช่วยกระตุ้นทรัพย์สิน กระตุ้นเงินทองให้กับคุณ ซึ่งสิ่งของทั้งแปดอย่างนี้ ตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่า หากเรามีติดบ้าน เงินทองจะไม่ขาดมือ เพราะสิ่งของแต่ละสิ่ง แทนด้วยพลังธาตุทั้งห้า แทนด้วยรูปทรง แทนด้วยความเป็นสิริมงคล มาติดตามรับฟังค่ะ ของดีต้องมีติดบ้าน แปดสิ่งต้องมีเพื่อเรียกทรัพย์เข้าบ้าน หนึ่ง จานทรงกลมสีขาว ให้เลือกแบบไม่มีลวดลายจำนวนห้าใบ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ค่ะ สามารถมีสำรองไว้กันชำรุดได้ เหตุที่ต้องเป็นจานทรงกลมสีขาวนั้น เนื่องจากว่าสีขาวเป็นเสมือนสิ่งที่เป็นรากฐานแห่งความอุดมสมบูรณ์ จะช่วยให้การเงินนั้นมั่นคงร่ำรวย และมีกินมีใช้ตลอดไป โดยจานทรงกลมสีขาว คุณสามารถที่จะใช้กินข้าวได้ แต่ถ้าหากบิ่นแตกร้าว คุณต้องนำสิ่งนั้นไปทิ้ง แล้วก็หาใบใหม่มาทดแทนค่ะ สอง เตาแก๊ส สำหรับคนที่อยู่คอนโด ก็สามารถใช้เตาไฟฟ้าแทนได้ ตามหลักฮวงจุ้ย เตาเป็นตัวแทนของพลังธาตุไฟ เป็นตัวแทนแห่งความโชคดี จะดูดซับ และจะไม่ทำให้ขัดสน ช่วยลดปัญหาหนี้สิน ลดอาการร้อนเงินได้ แต่ไม่สามารถแทนด้วยเตาไมโครเวฟ หรือเตาอบขนมปังได้ เพราะพลังงานความร้อนที่จะช่วยกระตุ้นเรื่องเงินนั้น ต้องเป็นพลังงานความร้อนที่มาจากก้นขึ้นไป เปรียบเสมือนพลังงานความร้อนที่ค่อยๆพวยพุ่งขึ้นมาค่ะ สาม เสื่อ เสื่อนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความมุมานะในการหาเงินค่ะ เนื่องจากว่าสมัยก่อนนั้น คนจีนที่เข้ามาสร้างเนื้อสร้างตัวในไทย เริ่มมาจากการมีเพียงเสื่อผืนหมอนใบเท่านั้น แล้วจึงก่อร่างสร้างตัวจนมั่นคงร่ำรวย ตามความมงคล เสื่อจึงเป็นตัวแทนของความขยัน โดยเสื่อที่คุณควรมีจะต้องเป็นเสื่อที่มีสภาพที่สมบูรณ์ ให้วางไว้ใต้บันไดบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าเป็นการปูทางรวย และจะช่วยเพิ่มความอดทน เพิ่มความสามารถในการหาเงินให้กับตัวคุณ และคนในครอบครัวค่ะ สี่ โมบายหรือว่ากระดิ่งลมค่ะ จะเป็นหิน เป็นดินเผา เป็นไม้ก็ได้ การแขวนโมบายจะช่วยเรียกเงินเข้ามา และเรียกโชคลาภเข้ามาให้กับคนภายในบ้านค่ะ ดังนั้นในการแขวนโมบาย ถ้าจะเรียกโชคลาภ เรียกเงินเรียกทอง ต้องแขวนไว้หน้าบ้าน แต่ถ้าใครต้องการที่จะสะท้อนพลังงานด้านลบ
สอง
ยกตัวอย่างเช่น บ้านคุณติดอยู่กับโรงพยาบาล ติดวัด หรือพื้นที่รกร้าง ทางสามแพร่ง สถานที่อโคจรต่างๆ ก็จะนิยมนำโมบายมาแขวนไว้ เพื่อช่วยลดพลังงานด้านลบ ดังนั้นต้องดูทิศทางในการแขวนให้เหมาะสมค่ะ ห้า นาฬิกาแขวนทรงกลมค่ะ ทุกบ้านทุกสถานที่ควรจะต้องมีนาฬิกาแขวน แต่ถ้าจะให้ถูกหลักฮวงจุ้ย นาฬิกานั้นจะต้องเป็นทรงกลม และที่สำคัญควรอยู่ในตำแหน่งที่เมื่อเราเดินเข้ามาต้องเห็นทันทีค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการตั้งเวลา เราควรตั้งเวลาให้ตรง ไม่เร็วหรือช้าเกินไป เพราะสิ่งนี้จะช่วยกระตุ้นให้คุณนั้นได้รายได้ ได้เงินทองที่ตรงเวลา หากใครมีลูกหนี้ก็จะได้คืนตามเวลาที่กำหนดและเต็มจำนวนค่ะ หก ข้าวสาร ตามตำรามีความเชื่อว่า บ้านทุกบ้านจะต้องมีข้าวสารให้เต็มถัง แต่ในปัจจุบันมีหลายคนซื้ออาหารสำเร็จรูปมากิน นานๆครั้งถึงจะทำกับข้าวกินเอง ดังนั้นการมีข้าวสารเต็มถังอาจจะใช้ไม่ได้กับคนสมัยนี้ค่ะ แต่ตามหลักฮวงจุ้ยเราสามารถหาโหลแก้วมาใส่ข้าวสารได้ โดยให้หาโหลแก้วไม่ต้องใหญ่มากค่ะ ให้สูงเกินห้านิ้ว มีฝาปิด ให้นำข้าวสารใส่ไว้ แล้วก็ปิดฝา ข้าวสารเป็นตัวแทนของความมั่งมี ความมีกินมีใช้ และจะช่วยกระตุ้นให้คนในบ้านขยันหาทรัพย์เข้ามาในบ้าน ช่วยให้เจริญในเรื่องของฐานะการเงิน ข้าวสารที่ใส่ ขอให้เราเลือกข้าวสารอย่างดีที่สุด เม็ดสวยๆ แล้วนำไว้ในโหล นำไปตั้งไว้ในห้องครัว ในจุดที่อยู่ใกล้ๆกับเตาไฟ จะช่วยให้เงินทองไหลมาเทมาสมบูรณ์พูนสุขค่ะ เจ็ด ถังหรือขวดน้ำค่ะ โดยถังใส่น้ำนั้นต้องเต็มถัง และต้องใสมีฝาปิด ถังน้ำตามหลักฮวงจุ้ยเปรียบเสมือนความมั่นคงและความชัดเจนในเรื่องของการเงิน จะช่วยให้เรามีเงินเก็บมากขึ้น แต่หากพื้นที่ในบ้านไม่เอื้ออำนวย อาจใช้ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใส่ขวดให้เต็ม แล้วปิดฝาวางไว้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และ แปด ข้อสุดท้ายคือไข่ไก่ค่ะ หากบ้านไหนไม่ทำกับข้าว เราสามารถใช้ไข่ไก่ปลอมแทนได้ ให้เราวางไข่ แปด ฟองไว้ในจาน ตามหลักฮวงจุ้ย ไข่หมายถึงทองคำ จะช่วยเรียกเงินเรียกทองเข้ามาในบ้าน และช่วยให้คนในบ้านมีกินมีใช้ ใช้จ่ายคล่องตัวมากขึ้นค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ฮวงจุ้ยหน้าบ้านเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เจ้าของบ้านหลายๆคนให้ความสำคัญ เพราะหากจะเปรียบบ้านของคนแล้ว บริเวณหน้าบ้านเปรียบเสมือนใบหน้าของเรา ที่หากใบหน้าสวยงามสดใส อิ่มเอิบ เป็นที่ประทับใจต่อผู้พบเห็น ก็ย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหา ไม่ต่างจากฮวงจุ้ยหน้าบ้านค่ะ หรือทางเข้าบ้าน ที่หากจัดให้สวยงามร่มรื่น เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว ก็ย่อมเป็นที่มาของพลังมงคลไม่ต่างกัน วันนี้เราจึงมาแนะนำการจัดหน้าบ้านอย่างไรให้รับทรัพย์ ช่วยเสริมให้ฮวงจุ้ยหน้าบ้านของคุณถูกต้องตามหลัก และพร้อมรับทรัพย์รับโชคกันค่ะ หนึ่ง ให้มีแหล่งน้ำหน้าบ้านค่ะ ที่บ้านของคุณมีแหล่งน้ำอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของบ้านหรือไม่ เช่น ตู้ปลา อ่างน้ำพุ หรือว่าบ่อน้ำค่ะ ถ้าตั้งบริเวณจุดศูนย์กลางของบ้าน ถือว่าไม่ดีมากๆค่ะ เช่น ห้องน้ำ ตู้ปลา อ่างน้ำพุ หรือบ่อน้ำค่ะ ถ้าตั้งอยู่บริเวณจุดศูนย์กลางของบ้าน ถือว่าไม่ดีอย่างยิ่งค่ะ เพราะความชื้นที่สะสม จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและโชคลาภของคุณค่ะ ทำให้มีเหตุจะต้องเสียเงินอยู่บ่อยครั้ง สำหรับวิธีแก้ไขนะคะ ถ้าเป็นสิ่งของที่สามารถทำการเคลื่อนย้ายได้ ก็ให้เคลื่อนย้ายออกไปจากบริเวณจุดศูนย์กลางของบ้านค่ะ ถ้าเป็นห้องน้ำให้นำผ้าม่านหรือมูลี่มาติดหน้าประตูห้องน้ำ ปิดฝาชักโครก ปิดประตูห้องน้ำตลอด และแนะนำให้นำกระถางต้นไม้ประเภทไม้ใบมาตั้งไว้ในห้องน้ำ ให้ตักเกลือสองช้อนโต๊ะใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วนำไปวางไว้ด้านข้างของชักโครก เพื่อดูดกลิ่นและดูดความชื้นค่ะ สอง ตั้งหิ้งบูชาเหนือขอบประตูบ้านให้รีบนำออกค่ะ ตำแหน่งที่เหมาะกับการตั้งหิ้งบูชาคือบริเวณที่ค่อนข้างเงียบสงบค่ะ และต้องตั้งในพื้นที่ที่มีผนังทึบ หรือให้หลังหิ้งพระมีที่พิงอันมั่นคงแน่นหนา การตั้งหิ้งบูชาไว้เหนือขอบประตูถือว่าเป็นจุดเสีย เพราะบริเวณนั้นมีคนเดินผ่านไปมา มีพลังการเคลื่อนไหว และส่งผลเสียต่อพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ผู้อยู่อาศัยมีแต่ความเสื่อมถอยมากกว่าความเจริญค่ะ สำหรับวิธีแก้ไขนะคะ ควรย้ายมุมจัดตั้งหิ้งบูชาไปไว้ผนังด้านอื่น และควรให้หิ้งพระหันหน้าไปทางประตูหน้าบ้านจึงจะมีผลดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำมาค้าขาย สี่ เตียงอยู่ใต้คาน ไม่ควรวางเตียงนอนไว้ใต้ขื่อใต้คานค่ะ เพราะถือว่าเป็นจุดไม่ดี พลังกดทับจากคานจะมีผลต่อสุขภาพของเรา ทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง เจ็บป่วยได้ง่าย อาจปวดศีรษะและแน่นหน้าอกได้บ่อยๆ คู่สมรสมักเกิดความขัดแย้งไม่ลงรอยกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา และจะมีผลมากที่สุดหากคานมีขนาดใหญ่ และอยู่ห่างจากตัวเราไม่เกิน สองจุดห้า เมตรค่ะ วิธีแก้ไขคือควรย้ายเตียงนอนไปอยู่ในตำแหน่งอื่นให้พ้นจากคานนั้น หากไม่สามารถทำได้ให้ตีฝ้าปิดคานนั้นเสีย หรือว่าอาจใช้ผ้าผืนใหญ่ขนาดเท่ากับความกว้างของเตียง ปิดเหนือเตียงนอนไว้ เพื่อไม่ให้เห็นคือคานนั้น และเป็นการกระจายพลังงานที่กดทับของคานให้ลดน้อยลงค่ะ สี่ เสาไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าบ้านค่ะ หากว่ามีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงกับหน้าบ้านพอดี ถือว่าเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีนักค่ะ ทำให้บ้านของคุณขาดพลังความสมดุล มีผลให้สภาพจิตใจไม่ปกติ หงุดหงิดง่าย และมักออกอาการเกรี้ยวกราดอยู่เสมอค่ะ ทำให้ขาดโชคลาภ วิธีแก้ไขคือให้หาลูกแก้วคริสตัลหรือโมบายมาแขวนหน้าประตูบ้าน เพื่อช่วยสะท้อนและกระจายสิ่งที่ไม่ดีให้ออกจากบ้านไป ไม่ควรนอนในห้องที่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้า ปลูกต้นไม้ให้สูง บังเสาไฟฟ้าไว้ ติดธงชาติให้โบกสะบัด พัดพลังงานให้กระจายค่ะ ห้า หันหัวเตียงติดห้องน้ำ การตั้งหัวเตียงไปชิดกับผนังด้านที่เป็นห้องน้ำ ถือว่าไม่ดีอย่างยิ่งค่ะ และถ้ายิ่งจุดที่ตั้งของชักโครกตรงกับหัวเตียงด้วยแล้ว จะยิ่งไม่ดีอย่างมากค่ะ เพราะจะทำให้ผู้อยู่อาศัยมีอารมณ์แปรปรวนได้ง่าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ถ้าห้องน้ำไม่มีแดดส่งถึง จะทำให้เป็นโรคภูมิแพ้หอบหืด โชคลาภก็จะพลอยหดหายไปด้วยค่ะ วิธีแก้ไขคือให้ย้ายหัวเตียงหันไปทางอื่น หากไม่สามารถหันได้ให้ทำฉากกั้นขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น เพื่อให้เตียงอยู่ห่างจากผนัง และไม่ได้ยินเสียงห้องน้ำ รวมทั้งป้องกันความชื้นที่ส่งมายังศีรษะเวลานอนด้วยค่ะ หก ตั้งโต๊ะทำงานหันหลังให้กับประตู หากใช้ทาวน์เฮาส์ตึกแถวหรือคอนโด ทำเป็นสำนักงาน การจัดวางโต๊ะทำงาน อย่าตั้งโต๊ะทำงาน โดยที่เมื่อนั่งทำงานแล้ว หันหลังให้กับประตูเด็ดขาด เพราะจะทำให้ไม่สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นค่ะ วิธีแก้ไข ควรย้ายมุมโต๊ะทำงานใหม่ หรือหากระจกเงามาติดไว้ข้างหน้า ให้ส่องไปทางด้านหลัง ให้เห็นประตูเปิดปิดได้ หากเป็นไปได้ ควรย้ายโต๊ะทำงาน ให้อยู่ในลักษณะหันข้างหรือหันหน้า ให้ประตูจะดีกว่าค่ะ เจ็ด กระจกในบ้านร้าว ลองตรวจสอบภายในบ้านของคุณดูว่า มีกระจกบานใดมีรอยร้าว รอยแตก รอยบิ่นหรือไม่ เพราะกระจกดังกล่าว ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนัก เพราะว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนในบ้าน จะมีแต่ความร้าวฉาน ไม่รักใคร่ปรองดองกัน เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเวลา บ้านไหนที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน โชคลาภการเงินจะหนีหายไปหมด วิธีแก้ไขควรเปลี่ยนกระจกที่มีรอยร้าวให้เอาทิ้งออกไป ผนังที่มีรอยร้าวก็ควรซ่อมแซมให้เรียบเนียนด้วยเช่นกันค่ะ แปด ตึกทะลุ ตึกแถวหรือบ้านที่มีประตูทางเข้าออกตรงกันทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีนักค่ะ ตามหลักฮวงจุ้ยพลังงานโชคลาภที่เข้ามาในบ้านจะออกได้อย่างรวดเร็ว ไม่สามารถกักเก็บไว้ได้ พลังงานร้อนเย็นจะแปรปรวน เสียความสมดุล ทำให้ทำมาค้าขายไม่รุ่งเรือง ได้เงินมาหรือโชคลาภผ่านเข้ามาก็จะออกไปอย่างรวดเร็ว และมีเหตุให้ใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของคนในบ้านค่ะ วิธีแก้ไขนั้นควรเปิดประตูด้านเดียว หรือหาฉากมากั้น ไม่ให้ประตูทั้งสองด้านมองเห็นกัน หรือหาตู้มากั้นให้ประตูหลังเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของประตูหน้าค่ะ เก้า เปิดประตูหน้าบ้านเจอห้องน้ำ บ้านใครที่เปิดประตูเข้าไปในบ้านแล้ว ตรงกับห้องน้ำพอดีจะมีการเสียเงิน เงินที่หามาได้จะไหลลงชักโครกไปหมดค่ะ วิธีแก้ไขคือปิดประตูห้องน้ำตลอดเวลา และทำห้องน้ำให้สวยสะอาด หอมสดชื่น จะทำให้เปลี่ยนจากการเสียเงินเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เป็นการเสียเงินในเรื่องที่เราต้องการเสียค่ะ และหาฉากมากั้นไว้ ไม่ให้เห็นห้องน้ำค่ะ
บ้าน Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ